ได้ผ่านหน้าประธานแล้วและ
ครับ ต่อด้วยประธานสีชมพูนะครับพี่เต่านะฮะนายภัควุฒิสงวนสุขครับ
วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งในการจัดการแข่งขัน
ยางได้ผ่านหน้าประธานแล้วขออนุญาตประกาศอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ม่วง
โอ้ชมพู
แดงฟ้า
ชมพูตัว ม่วงชมพูและ
เอา
มาแล้วค่ะน้องเอิญค่ะน้องเอิญ
เอาเร็ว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 
ทีละโชคมานะคะ เอาละค่ะน้องเลิฟของเราน้องโตเกียวของเรานะคะ อันนี้
ตำนานจะอยู่กับเขาตลอดไป
เทืองนะคะ
เดี๋ยวเชิญคุณครูสายฝน
สีม่วงเลยนะคะ
พี่โตพี่โต สีชมพูลูกสีฟ้าลงไป
น้องกันรีบเลยค่ะปิว
ทีมชายมันสนุกตรงนี้ล้มแล้วล้มอีกแล้วก็ไม่เข้า
เปื่อยเท้าขึ้นทองเป็นหนองใช้โทนา
ไม้ที่สองอาจารย์มนตรีเขาจะจัด
น้องไอซ์ของเรานะคะ เออ นะคะ เห็นไหมสายฝน